โอ้โห อะไรจะรักกันขนาดนี้เนาะ อะไรจะรักกันขนาดนี้กรงเล็กๆก็เข้าไปอยู่ด้วยกัน โอ้ย โอ้จะเข้าไปอยู่กับแม่ดิกกับลูก แม่ดิกสวบเนี่ย <laughs> ไม่เอาล่ะ โอ้ไม่อยากเข้าไปแล้ว โอ้โห นิ่งด้วยนะ หน้านิ่งด้วยนะพี่แว่นอ่ะ มันมันกลัวออกมาแล้วพี่มันจะสวบดากมันอ่ะ <laughs> มันก็เลยไม่กล้าขยับ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่แว่นเนี่ยป้าป้าโอ้ยเอาพี่ตังออกไปแว่นเนี่ยนะ แว่นมากๆไว้แนวนี้เนี่ย มันเฉียวดากกันเลยกับหัว <laughs> พี่ตังเป็นอะไรไม่รู้ เป็นซึมๆนะเนี่ย ฮะ เป็นอะไรลูก หนูง่วงเหรอ ตังง่วงเสียมาว่ามันตังไร คนที่นอนเนี่ย คนมีความรัก <laughs> พี่แว่น พี่แว่นอยากออก <laughs> เดี๋ยวยายเอาขนมมานะลูก ถ้ายายเอาขนมมาหนูจะได้ออกไหมล่ะลูก โอ้ก็งงอ่ะพากันนอนอะไรกันอย่างนั้นล่ะ โอ้หนีหรอก ไปละหมูอ้วนไปแล้วล่ะ โอ้ยเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะเป็นฮักกันเนาะกงน้อยๆกันอยู่อยู่น้ำกันเนาะ ใส่ใส่ได้แล้วเด้อเธอ ใส่ได้แล้วคอยซีก็ได้
ข้าวเหนียวเรา กำลังอุ่น
หึ เอาเหรอ ยายไปไหนอ่ะ โอ้ โอ้ก็รอยายตอนไหนยายจะเอาขนมให้กินสักทีหนึ่งละโอ้ ตามยายอีกแล้ว <laughs> ไปส่องดูยายแล้วไปตามยาย โอ้ยหนูเอ้ยออกมาแล้วลูก เดี๋ยวยายให้ขนมยายอยู่นี่โอ้ แต่ลงสนยายแล้ววันนี้ โอ้ครับยายอยู่นี่ลูก โอ้ ยายมาแล้ว นี่ยายอยู่นี่ไม่เห็นบ่นี่ ยายขนมมาแล้ว มาเร็ว เอา ยังมาเสืออีก ยายเรียกออกมาหน่อย
โอ้ โอ้
ไปไหนล่ะ
โอ้
ยายอยู่ทางนี้ เล่นซ่อนแอบหรอบัดนี้ นี่ยายอยู่นี่ นี่ยายอยู่นี่ โอ้ยโอ้ก็นึกว่ายายยังไม่มาแล้วโอ้ก็จะไปหา มักหวานเนี่ย ไป ไปตามหายาย มันได้เวลากินขนมแล้วก็ยายก็ยังไม่มาละ ยัง ยังไม่อยากยังไม่กล้าออกอยู่ ใช่แว่นนะยาย ยายแว่นเจียวจังไหนวันนี้พี่ตังจะสวบดากแว่นนะคะเด้อ แม่ช่วยแว่นได้ไหม โอ้ยจะไปอัดสามมาได้แล้วลูก ตำรวจที่จับได้สอนสามนี่ ตำรวจที่จับได้ลูกสอนสองกับว่าแห้งแล้วนั้น คนหนึ่งใจสิขาดแล้วนะลูก โอ้ไม่เข้าหรอกอ่ะมันไม่มีที่เข้าเลยอ่ะ ตอนน้ำท่วมเนาะ ตอนน้ำท่วมเอาไปได้สี่ตัวเนาะกรงเล็กๆ ตอนน้ำท่วมไปได้สี่ตอนนี้เหลือสองก็ยังไม่มีที่ให้นั่งแล้วเนี่ย ผ่านไปแค่ปีเดียวเองนะ แม่ดีกับนอนคนเดียวสบายเลยอะ มาเรียงเลยยายล่ะ โอ้ขนมมาแล้วล่ะโอ้ขนมมาแล้วโอ้แม่ดิกออกมาแล้ว สวัสดีค่ะยาย อ้าวขนมมาก็ไม่สามารถที่จะออกมาได้เหรอแว่น เธอดูหน้ามัน ดูหน้ามันดิโอ้โห เริ่มหนาบูดแล้วเด้อ เริ่มหนาบูดแล้วเด้อวันที่นี้มาไหมลูกออกมาออกมาตั้งสองเลยนั่นเร็วๆ ออกมาดิพี่แว่นล่ะโอ้ นี่มานอนกรงนี้ก็ได้ล่ะ
ตังตัง
ตัวนั้นมันเล็กไปล่ะ
ตัง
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 โอ้ยยายกำลังนอนสบายอยู่โอ้ย
อ่ะ
โอ้ย กำลังนอนสบายอยู่เว้ย
อยากออกไปกลาง
เฮ้ย กดมาในถอน โอ้ยเหยียดกิ้ง เหยียดกิ้งเลย แม่ดิกนอนรอแล้วนะโอ้ยสวัสดีค่ะยายแม่น่ะเสียวมาสวัสดีว่าสวัสดีโอ้ยเหยียดที่ค่ะ มันมันแออัดนานเหรอลูกเฮ้ย พี่ตังนั่งลงลูกจะได้กินขนมกับยายเร็วๆไม่กินเหรอ
อ่ะ
เข้าไปตั้งแต่เข้าลงมาหนุนตีห้าหนุน
นั่งลง
ตังนั่งลงลูก
ตังนั่งลงก่อน
หนูเจ็บขาด้วยนะ
เหรออ่ะเก็บขาละ
เจ็บขาไม่ต้องนั่ง
เอา
เอาไม่กินด้วย อันอยู่ลูกอ่ะไปให้อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ อ่านแน่ โอ้ย โอ้มาเอาดีๆลูกขอมือครับโอ้โห เข่าตรงไหนวะโอ้โหโอ้โห วันนี้มีหลายสเต็ป หืม แสบมาแว่นโอ้วันนี้ทีนี้เข้ากรงใหญ่เลย <laughs> กลัวกรงเล็กอะ เดี๋ยวเอื่อยก็ไปกินน้ำได้หล่ะ อ่ะ เอาก็ไม่เจ็บนี่นามันแกล้งตัวเอาจะไปกินใส่บัดเนี้ย กินตรงไหนลูก กินน้ำใหญ่อะไร ตังว่าสิไปเขากรงไอ้แว่นมันนอนเต็มแล้ววะ เป็นตาแสบแต่ไว้เสียง